เปลี่ยนตัวละครด้วย เอ ไอ ตอนที่สาม นารูโตะ ถ้าพร้อมกันแล้วก็กดไลค์กดติดตามแล้วก็ไปรับชมกันเลย <laughs> ตัวละครแรกก็หนีไม่พ้นจากพระเอกคืออุซุมากินารูโตะโอ้โหพระเจ้า โคตรแอบแบล สมกับเป็น เอ ไอ นะเนี่ยโอ้ตัวที่สองคือพระรองสุดหล่อเท่ซาสึเกะนั่นเองนะครับโอ้โหลายเส้นก็เปลี่ยนไปนิดนึงนะครับก็ยังไม่ถึง ส่วนต่อไปนะครับคือซากุระนั่นเองนะครับซากุระโอ้โห การ์ตูนอ่าเอ็นไตแบบเนี้ยโอ้ต่อไปก็คือคาคาชิอาจารย์สุดโอ้โห นี่มันหน้ากากเหมือนหุ่นยนต์เลยนะเนี่ย ต่อไปคือเซียนรามกจกจกจะเป็นยังไงโอ้โหแม่ง เอ ไอ โอ้โหแปลกไปแล้วเนี่ยนี่คือโคตรหนุ่มต่อต่อไปก็คืออ่าโอโรจิมารุงูเราโอ้โหแม่ง เอ ไอ โอ้โหเรดาร์พังหรือไงวะเนี่ยตัวหญิงเฉยโอ้ยที่มาดูตัวไปก็คือป้าซึนาเดะยังไงโอ้โหจากสาววัยห้าสิบกลับมาเป็นสาววัยยี่สิบกว่านมบึ้มบึ้มโอ้โหไม่ก็โอมาดาระ โอ้โหพระเอกเลยนะเนี่ยระดับมาดาระตัวร้ายของเรื่องเป็นพระเอกเฉยเลยถ้าชอบก็กดไลค์กด subscribe ด้วยนะครับก็ฝากกันด้วยนะครับติดตามไปด้วย